วัสดีครับอาจารย์ การคัดค้านผู้จะจะเป็นผู้จัดการมรดกต้องทำอย่างไรบ้างครับ ถ้าเราเห็นว่าเขาไม่เหมาะสม ขั้นตอนนะคะเวลาเขาจะตั้งผู้จัดการมรดกเขาจะมีแบบฟอร์มเขาจะมีแบบฟอร์มจากอัยการจังหวัดมาให้ทายาทที่มีสิทธิ์ในทรัพย์อาจารย์ขอกาดอกจันเฉพาะทายาทที่มีสิทธิ์ในทรัพย์นะคุณ Enjoy ถึงจะคัดค้านได้เขาจะมีแบบฟอร์มมาให้คนที่เห็นชอบก็เขียนไม่เห็นชอบคนที่ไม่เห็นชอบก็เขียนว่าไม่เห็นชอบไปแล้วก็ไปยื่นไปทำเรื่องคัดค้านที่ศาลค่ะ กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันอาจารย์ยกตัวอย่างกรณีที่เขาคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกนะ กรณีคุณคนนี้สมมติชื่อนางขอ นางขอเป็นภรรยาของนายกนายกเป็นพ่อแม่ลูกติดลูกติดเกิดจากอดีตภรรยาที่จดทะเบียนสมรสแล้วพอนายกไปจากโลกนี้ลูกของเขานำมาเสนอตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกจะเรียบจะฮุบสมบัติทุกอย่างของพ่อหมดจะไม่ให้ภรรยาที่อยู่กับพ่อปัจจุบันจะไม่ให้นางขอเลย แล้วนางขอก็มาปรึกษาอาจารย์บอกอาจารย์จะต้องทำยังไงดีเนี่ยดิฉันอยู่กับสามีมาสิบกว่าปีเนี่ยพอสามีไปจากโลกนี้ลูกของเขาซึ่งไม่ค่อยได้ดูแลเลยมาทุกอย่างมามาจะฮุบทรัพย์ทุกอย่างหมดเลยและตั้งตัวเองผู้จัดการมรดก อาจารย์ก็บอกเราก็ยื่นขั้นตอนการคัดค้านแล้วก็ทำเรื่องขอแบ่งทรัพย์เขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิตกรรมสิทธิ์ร่วม กรณีที่ไม่สามารถจะแยกได้ชัดเจนว่าของใครเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนสมรสเขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์ร่วมกันแบ่งครึ่ง เขาไปยื่นเรื่องคัดค้านต้องให้ทนายทำ กรณีที่คุณถามว่าคัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกคุณต้องปรึกษาทนายค่ะให้คัดค้านการตั้งผู้จัดการมรดกแล้วเขาก็จะมีการไต่สวนกันอันนี้เขานัดไต่สวนแล้วค่ะเคสที่อาจารย์แนะนำให้ไปคัดค้านเนี่ยนัด